ครับสำหรับ unit ที่ สี่ นะครับ เราก็จะมาพูดถึง proofreading แล้วก็ telomerase นะครับ ทุกคนครับ เวลาที่มีการจำลอง ดี เอ็น เอ เนี่ยนะครับ เราต้องการอะไรครับ เราต้องการให้การจำลอง ดี เอ็น เอ เนี่ยมันคงเดิม ลำดับเบสเรียงตัวแบบไหน ก็อยากได้มันเหมือนเดิมครับ เพราะว่าถ้าลำดับเบสเปลี่ยนไปเราจะน่าจะทราบนะครับว่าถ้าลำดับเบสเปลี่ยนไปจะส่งผลให้การทำงานของยีนมันเปลี่ยนไปด้วยนะครับ และหลายๆครั้งหลายๆครั้งนะครับ การเปลี่ยนแปลงของเบสมันนำไปสู่การเกิด mutation เกิดขึ้น หลายๆครั้ง mutation อาจจะส่งผลให้ทำอะไรแปลกๆ หรือลักษณะใหม่ๆได้ แต่หลายๆครั้งก็ไม่เป็นผลดีกับสิ่งมีชีวิตนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นกลไกของ proofreading จึงถูกออกแบบมาเพื่อการนี้ครับ เพื่อป้องกันไม่ให้กระบวนการจำลอง ดี เอ็น เอ เนี่ยมีเบสที่ผิดพลาดเข้าไปเป็นต้นแบบใหม่ๆ นะครับ สมมุติว่า สมมุติว่านะครับ ผมนะครับลอกการบ้านมาผิด แล้วผมดันทำตัวเป็นฮีโร่ครับ คือเป็นต้นแบบให้เพื่อนๆลอกต่อ เพื่อนๆจะลอกถูกไหมครับ แน่นอนเพื่อนๆไม่มีทางลอกถูกหรอกครับ ใช่ไหมตราบใดที่ผมถ้าผมผิด คนที่ลอกต่อจากผมก็ผิดหมด เช่นเดียวกันฮะทุกคน กรณีที่ถ้า ดี เอ็น เอ template มันถูกจำลองมาแล้วมันผิด หลังจากนั้นกระบวนการที่ผิดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นต่อเนื่องใน ดี เอ็น เอ หลายๆโมเลกุลต่อมา ซึ่งไม่ดีกับเซลล์เลยฮะ เราลองมาดูกันนะครับว่า กระบวนการ proofreading ช่วยตรงนี้ได้ยังไงบ้างนะครับ สำหรับการตรวจสอบความถูกต้องของการจำลอง ดี เอ็น เอ ครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า proofreading คำนี้ นะครับคำคำนี้เป็นคำเดียวกับการพิสูจน์พิสูจน์อักษรในทางการพิมพ์เอกสารนะนะครับคือเวลาที่เราพิมพ์งานไปเนี่ยเราต้องมีฝ่ายพิสูจน์อักษรใช่ไหม ดี เอ็น เอ ก็เช่นเดียวกันฮะนะครับโดยปกติแล้วนะครับ เบส A ครับจะคู่กับ T เพราะฉะนั้นถ้า template เป็น A ต้องหยิบตัว T มาเติมใช่ไหมฮะหรือ G คู่กับ C ครับถ้า template เป็น G ก็ควรต้องหยิบตัว C มาเติมใช่ไหมแต่ด้วยความที่ ดี เอ็น เอ polymerase นะครับ ทำงานผิดพลาดได้ฮะ นะครับต้องเติมเร็วพอเร็วเสร็จปุ๊บผิดพลาดได้นะครับการเกิด mismatch หรือการจับคู่ผิดนะครับมันเกิดได้หนึ่งในพันนิวคลีโอไทด์เลยนะ นะครับทีนี้ตัวของเอนไซม์ ดี เอ็น เอ polymerase นะครับเขาก็จะมีกลไกป้องกันตัวเองอยู่นะครับอย่างแรกเลยก็คือบริเวณ active site ครับของ ดี เอ็น เอ polymerase เนี่ยนะครับมันต้องการเบสที่จับคู่กันให้ถูกครับอย่างถ้า A เนี่ยก็คงต้องคู่กับ T ถ้า G เนี่ยก็ต้องคู่กับ C ใช่ไหมฮะถ้าเบสที่ไม่ถูกต้องแทรกเข้ามานะครับ เอนไซม์ ดี เอ็น เอ polymerase เนี่ยจะลดประสิทธิภาพการทำงานลงอย่างมากเลยฮะ นะครับก็จะเป็นผลให้การผิดพลาดที่ตามมามันน้อยลงไปด้วย นะครับรวมถึงตัวของเอนไซม์ ดี เอ็น เอ polymerase นะครับก็จะมีสมบัติพิเศษครับในการตรวจสอบ mismatch คือหมายความว่าเขาสามารถตัดนิวคลีโอไทด์ที่ผิดออกนะครับแล้วก็แทนที่ด้วยเบสที่ถูกต้องได้ นะครับโดยนะครับการตัดนิวคลีโอไทด์นะครับจะตัดที่ทางสามไปห้าครับ นะฮะอย่างที่บอกไปถ้า mismatch ใช้ activity ที่เป็นสาม prime ไปห้า prime exonuclease โอเคนะครับแต่ถ้าตัด segment หรือตัด primer ใช้ห้า prime สาม prime exonuclease โอเคนะฮะ หลังจากตัดแล้วนะครับ ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่งก็จะเติม นิวคลีโอไทด์ด้วยกิจกรรมของเอนไซม์ห้า prime to สาม prime ห้า prime ไปสาม prime polymerization นะครับ อ่ะมาดูภาพกันนะครับ ภาพนี้ก็จะเป็นภาพของ ดี เอ็น เอ polymerase นะครับนี่คือก้อนของ enzyme polymerase นะครับจะเห็นได้ว่ามันมี active site อยู่นะครับเห็นไหมฮะนี่คือ exonuclease site ตรงนี้นะครับตรงนี้นี่เนี่ยนะครับนี้ เวลาที่มีเบสนะครับเติมผิด นะครับเช่นเห็นไหมครับ C กับ T เห็นไหมครับ G ต้องคู่กับ C ใช่ไหม T คู่กับ A ใช่ไหมครับตัวนี้มันผิดฮะ เอ่อ template คือเส้นสีม่วงนี้ นะครับเส้นนี้ครับดันหยิบเบสมาผิดนะครับมันเวลาแก้ปัญหานะครับมันก็จะเอาตรงที่ผิดนะครับ ดันเข้าไปในบริเวณของ exonuclease site แบบนี้เห็นไหมฮะดังภาพนี้แล้วนะครับ เอนไซม์ ดี เอ็น เอ polymerase ก็จะตัดเบสที่ผิดออกครับนะฮะแล้วก็เติมเบสที่ถูกต้องเข้ามาแทนณตำแหน่งนี้หลังจากนั้นการสังเคราะห์ก็จะเกิดขึ้นต่อไปได้ นะครับและเมื่อไหร่ก็ตามที่ผิดมันก็จะ พา ดี เอ็น เอ ส่วนนั้นเข้ามาที่ three prime exonuclease site แบบนี้แล้วก็ตัดออกแล้วก็แทนที่ด้วยนิวคลีไอด์ที่ถูกต้องทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับนี่เหตุผลนี่คือเหตุผลที่ว่าทำไม ดี เอ็น เอ polymerase หนึ่งเนี่ยถึงทำงานช้า พอสมควรเลยนะครับโอเคช้าแต่ถูกไง ใช่ไหมครับ โอเคทีนี้ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยครับวันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของกระบวนการจำลอง ดี เอ็น เอ ในโปรคาริโอตนะฮะแต่ถ้าเป็นกรณีของยูคาริโอตล่ะ นะครับ หลักๆมันเหมือนกันครับมี primer มี primase มี ดี เอ็น เอ polymerase มี gyrase มีอะไรต่างๆเหมือนกันหมด นะครับความแตกต่างคือตรงนี้ฮะ ในยูคาริโอตจะมี origin of replication มากกว่าหนึ่งจุด นะครับแล้วก็เอนไซม์นะครับส่วนใหญ่เหมือนกันก็จริงนะฮะแต่ว่า ดี เอ็น เอ polymerase ต่างกัน โอเคนะครับทีนี้อีกหนึ่งปัญหาครับในกรณีของ ตัวที่เป็น circular เนี่ยนะครับ เวลาที่มันจำลองนะครับมันก็จะแค่แค่ลอกแบบออกมาใช่ไหมนะครับ ก็คือลอกออกมาก็คือจบแต่นะครับในกรณีของ ดี เอ็น เอ ที่เป็น linear แบบยูคาริโอตนะครับมันเจอปัญหาครับดูนะฮะ สมมุติว่านี่คือการจำลอง ดี เอ็น เอ นะครับนี่คือ primer ครับนี่คือ primer primer สังเคราะห์เสร็จปุ๊บ ดี เอ็น เอ ถูกสังเคราะห์แล้วแต่หลังจบงาน primer ถูกเอาออก เห็นไหมครับ primer ถูกเอาออกครับแล้วคำถามคือการสังเคราะห์ ดี เอ็น เอ ต้องเกิดจากห้า prime ไปสาม prime เท่านั้นใช่ไหมมันต้องการมันต้องการ primer ข้างหน้าแล้วคำถามคืออย่างตรงนี้ครับตรงนี้ที่หายไปเอ๊ะ จะไปเอาตรงไหนมาจับ จะไปเอา primer ตรงไหนมาจับเพราะมันเติมเบสแรกตรงนี้ไม่ได้ไงฮะใช่ไหมครับไม่สามารถสังเคราะห์เบสแรกได้ ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับทุกรอบที่มีการจำลอง ดี เอ็น เอ เกิดขึ้นนะครับ ดี เอ็น เอ ของยูคาริโอตมันจะสั้นลงเรื่อยๆครับ บริเวณส่วนปลายครับมันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆ นะครับด้วยเหตุผลนี้นี่แหละ นะครับซึ่งอันนี้บอกเลยว่าถ้านะครับ ดี เอ็น เอ ของเด็กๆนะครับโครโมโซมของเด็กๆเนี่ยนะครับก็จะเป็นโครโมโซมแข็งแรงอย่างนี้นะครับแต่ถ้าอายุเยอะขึ้นนะครับอะไรเยอะขึ้นเนี่ยเห็นไหมครับว่าปลายนะครับมันสั้นลงเห็นไหมฮะส่วนปลายสั้นลงซึ่งส่วนปลายนะครับที่เราพูดถึงในบทที่แล้วคือเทโลเมียร์ นะครับ ปลาย ดี เอ็น เอ นี่แหละครับ ที่เรียกว่าเทโลเมียร์เนี่ยมันจะค่อยๆหายไปเรื่อยๆหลังการจำลอง ดี เอ็น เอ ในแต่ละรอบ อายุยิ่งเยอะแสดงว่าจำลอง ดี เอ็น เอ มาหลายรอบมาก เทโลเมียร์ก็สั้นลงไปเรื่อยๆ โอเคเนาะนะครับนี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะครับ จึงผมจะบอกว่าใน การแบ่งในการจำลอง ดี เอ็น เอ นะครับจะมีการหายไปของเทโลเมียร์แบบต่อเนื่องใช่ไหมนะครับของของปลาย ดี เอ็น เอ ต่อเนื่องใช่ไหมครับแต่ ธรรมชาติก็ไม่ได้โหดร้ายกับเราขนาดนั้นครับไม่ใช่หมายความว่า ดี เอ็น เอ หายยีนจะหายเสมอไปไม่จำเป็นนะฮะธรรมชาติได้สร้างกำแพงธรรมชาติขึ้นมาครับที่มีชื่อว่าเทโลเมียร์ นะครับนี่คือส่วนปลายของ ดี เอ็น เอ ครับจะเป็นกำแพงนะครับที่มีชื่อว่าเทโลเมียร์หน้าตาของเทโลเมียร์จะเป็นลำดับเบสซ้ำๆครับมันจะไม่ใช่ยีนนะฮะมันจะเป็นลำดับเบสซ้ำๆเช่น ที ที เอ ที จี จี ซ้ำๆๆๆต่อเนื่องอย่างเงี้ยครับประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งพัน ซ้ำนะครับคอยปกป้อง ดี เอ็น เอ ของเราอยู่ นะครับถึงกำแพงนี้ล้มไปก็ยังเหลือกำแพงชั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่บอกเลยว่าแต่ถึงเวลาที่อายุเยอะขึ้นนะครับการที่เทโลเมียร์หายไปมากๆเข้ามันก็มีความเกี่ยวข้องนะครับกับโรคเช่น ความดันเบาหวานอัลไซเมอร์หรือโรคทางระบบประสาทอื่นๆนะครับอันนี้เป็นความเกี่ยวข้องกันเนาะ นะฮะทีนี้เทโลเมียร์มันสั้นลงโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับแต่สิ่งที่ทำให้เทโลเมียร์สั้นลงเร็วขึ้นอีกคืออะไรฮะหนึ่งความเครียดครับสองมลภาวะสามแป้งขัดขาว อืมสี่ไดเอทตระกูลโซดาทั้งหลายน้ำโซดาทั้งหลายนี่แหละ นะครับทำให้เทโลเมียร์สั้นลงเข้าไปอีก มีอะไรความเครียดอ่าเครียดมากก็ไม่ได้นะฮะเนาะนะครับทีนี้ ทุกคนอาจจะสงสัยแล้วว่าอาจารย์แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะกว่าคนจะมีลูกอ่ะเขาก็เทโลเมียร์ไม่สั้นลงไปเยอะแล้วหรอแล้วลูกเขาไม่เทโลเมียร์หายตั้งแต่แรกเกิดเลยหรอ คำตอบคือ ไม่ขนาดนั้นหรอกครับนะฮะเอ่อ มันจะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งครับชื่อว่าเอนไซม์เทโลเมอเรส นะครับเอนไซม์เทโลเมอเรสเนี่ยจะเป็นเอนไซม์ที่คอยเติมเทโลเมียร์เข้ามาเพิ่มฮะ อย่างถ้าเป็นเซลล์ร่างกายบอกเลยถ้าเป็นเซลล์ร่างกายนะครับเทโลเมียร์จะสั้นลงเรื่อยๆ ใช่ไหมปลายที่เป็น repeat เทโลเมียร์จะค่อยๆหายไปทีละนิดทีละนิดนะครับแต่ในเซลล์บางชนิดครับเช่นเซลล์สืบพันธุ์หรือเซลล์มะเร็งหรือเซลล์เพาะเลี้ยงบางชนิดเนี่ยนะครับมันจะมีเอนไซม์ตัวนี้ทำงานอยู่ครับ เอนไซม์ตัวนี้จะคอยต่อปลายเทโลเมียร์ให้กลับไปสมบูรณ์เต็มที่เหมือนอย่างปกติ นะครับโดยใช้ อาร์ เอ็น เอ เป็นต้นแบบเหมือนเดิม นะครับเดี๋ยวดูภาพกันดีกว่าฮะ โอเคนี่คือภาพของเทโลเมียร์นะครับเห็นไหมครับว่า เอ่อมันเกิดการแหว่ง เห็นไหมฮะหรือหายไปของ ดี เอ็น เอ ช่วงนี้ เนี่ยครับเห็นไหมฮะเกิดการแหว่งหรือหายไปใช่ไหมเพราะว่าอะไรมันไม่สามารถมีใครมาเติมข้างหน้าได้นะครับทีนี้เอนไซม์เทโลเมอเรสครับนี่คือก้อนนี้คือเอนไซม์เทโลเมอเรสนะครับเขาจะเข้ามาครับเพราะ อาร์ เอ็น เอ template เข้ามาด้วย นะครับ อาร์ เอ็น เอ template นะครับ ทุกคนดูนะครับนี่คือทิศทางห้า prime ไปสาม prime ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันสังเคราะห์ได้ครับ ตรงนี้ครับ มันเอา template เข้ามาครับทำให้เส้นข้างบนมันต่อสามารถต่อสายได้ยาวขึ้น เห็นไหมเห็นไหมครับ เส้นบนถูกต่อสายออกมายาวขึ้นนะครับ ได้แบบนี้ออกมาครับ หลังจากนั้นครับไอ้เจ้าเส้นบนเนี่ยที่มันต่อออกมาเนี่ยก็จะสามารถเป็นต้นแบบได้แล้วครับ มันจะมีลำดับเบส extra พิเศษเพิ่มขึ้นมาทำให้สามารถ เติมเต็มส่วนของเทโลเมียร์ที่หายไปได้ ผลที่เกิดขึ้นก็คือเซลล์ที่ได้ก็จะมี ดี เอ็น เอ สมบูรณ์ครบถ้วนไม่มีอะไรขาดหรือแหว่งหายไปเลย นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีเนาะแต่มีข้อจำกัดอย่างที่บอกไปก่อนหน้านี้คือ เทโลเมเรสนะครับเป็นเอนไซม์ที่ทำงานในเซลล์สืบพันธุ์นะเพราะฉะนั้นต่อให้อายุเยอะแล้วนะครับแล้วมีลูกยังไงยังไงเซลล์สืบพันธุ์ของเรานะครับโครโมโซมไปครบแน่นอนฮะเพราะว่าเทโลเมเรสมันเติมเบสส่วนเทโลเมียร์ให้เต็มมันไม่หายอย่าง somatic cell นะครับโอเคเนาะหรือเซลล์มะเร็งครับดังนั้นนะครับออบอกเลยว่าการทำกิจกรรมของเอนไซม์เทโลเมเรสเนี่ยมันเป็น indicator นะครับบางครั้งว่าถ้าคนบางคนนะครับที่มีเอ่อ activity ของเอนไซม์เทโลเมเรสค่อนข้างเยอะมากอะนะครับเขาอาจจะต้องตรวจสอบแล้วครับว่าเป็นมันเป็น signal ของ cancer หรือเปล่า นะครับเนาะเพราะว่าเทโลเมียร์เทโลเมเรสเนี่ยทำงานแค่ในเซลล์สืบพันธุ์กับเซลล์มะเร็งเท่านั้นแหละ นะครับทีนี้ มีการทดลองหนึ่งฮะเล่าสู่กันฟังเนาะว่ามีการทดลองนะครับเอาเซลล์ของยีสต์ครับไปเลี้ยงในสองอย่างก็คือแอลกอฮอล์ กับคาเฟอีน นะครับ แล้วเขาจะดูว่าอันไหนที่ทำให้เทโลเมียร์มันยาวขึ้นมาได้ นะครับ ทายสิครับทุกคน ระหว่างแอลกอฮอล์กับคาเฟอีนครับอันไหนทำให้เทโลเมียร์ของยีสต์มันยาวขึ้นมาได้ครับคำตอบก็คือแอลกอฮอล์นะฮะทุกคน นะครับยีสต์เซลล์ของยีสต์ที่เน้นแอลกอฮอล์เนี่ยมันสามารถเพิ่มเทโลเมียร์ได้ นะครับแต่ผมก็ไม่ได้หมายความว่าเฮ้ยวันนี้เราไปร้านเหล้ากันไปกินแอลกอฮอล์เพื่อยืดเทโลเมียร์นั้นก็ไม่ใช่นะฮะอันนั้นคนละเรื่องกันนะครับผมไม่สนับสนุน แอลกอฮอล์ในสถานศึกษานะฮะนี่บอกไว้ก่อนนะครับอันนี้เป็นการทดลองที่ค่อนข้างน่าสนใจเนาะเราเคยคิดว่าเป็นคาเฟอีนนะฮะแต่จริงๆแล้วเป็นแอลกอฮอล์ครับที่สามารถทำให้เทโลเมียร์เพิ่มขึ้นได้นะครับแต่ในปัจจุบันก็มียาหลายตัวนะครับที่เป็นยาที่กระตุ้นให้มีการสร้างเทโลเมียร์ขึ้นมาได้นะก็มียาพวกนี้อยู่นะครับแต่ราคาค่อนข้างแพงนิดนึง นะครับโอเคทีนี้ อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอคลิปนะครับที่พูดถึง ปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับกับการจำลอง ดี เอ็น เอ นะครับเดี๋ยวผมจะแนบคลิปนี้ไว้ให้ด้วยแล้วกันเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่า ปัญหาส่วนปลายที่ว่าคืออะไรแล้วก็ตัวของ เทโลเมเรสที่ว่ามันทำงานยังไงนะครับอันนี้เป็นภาพแอนิเมชันเดี๋ยวผมแทรกไฟล์นี้เข้าไปให้ด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับทั้งหมดนี้นะครับก็คือเนื้อหาในส่วนของกระบวนการจำลอง ดี เอ็น เอ ของสิ่งมีชีวิตนะครับ ดี เอ็น เอ replication บทนี้ทั้งหมดนะครับคือการที่เกิดขึ้นในระยะ S หรือ synthesis ใน interphase อย่างเดียวนี่คือ detail ทั้งหมดนะครับเดี๋ยวในบทต่อไปนะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของ transcription หรือการลอกรหัสกัน นะครับเดี๋ยวในบทหน้าเราเจอกันครับ